หนึ่ง
วันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชมสวนปาล์มของป้าน้อยนะครับ บ้าน กุดเท้าอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ นี่คือปาล์มอายุประมาณ สิบห้า ปีอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ เพราะอีสานก็สามารถปลูกปาล์มนะครับให้ผลประโยชน์ที่ดีได้เพราะเพียงแต่การดูแลนะครับ เรื่องน้ำสำคัญนะครับ เรื่องอาหารก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากให้ปุ๋ย เอ็น พี เค ธาตุหลักแล้วนะครับที่สำคัญนะครับ แปลงนี้นะครับเขาได้เสริมด้วย อาหารพืชเขาเรียกแอมโกอะมิโนโปรตีนถุงหนึ่งสองกิโลตรงนี้นะครับเสริมให้กับ ทุก สองถึงสาม เดือนเขาใส่ตลอดนะครับ ทุก สาม เดือนจะใส่ครั้งทุก สาม เดือนจะใส่ครั้งเพื่อเติมเต็มให้ปาล์มได้ความสมบูรณ์ได้อาหารที่ครบนะครับ เมื่อปาล์มได้อาหารที่ครบสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ขนาดปลายฝนแล้วนะครับ คือปลายเดือนตุลาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า นะครับยี่สิบแปดเดือนตุลาหกเจ็ดนะครับ ปาล์มนี้ใช้ใช้แอมโกมาสองปีแล้วครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับเปลือกแต่ละต้นนะครับ ทลายใหญ่มากมีลูกออกตลอดนะครับ ปาล์มแปลงนี้อยู่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าต้นเองนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ตัดแต่ละครั้งนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วัน สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วันตัดครั้งหนึ่ง ก็ได้อยู่เกือบเกือบสองตันเกือบทุกเที่ยวนะครับ ขาดคอน้อยมาก นั่นแสดงว่าแอมโกอะมิโนโปรตีนของเราไปเติมเต็มนะครับ ให้ปาล์มออกลูกให้ได้ตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครท่านใดนะครับที่อยากให้ปาล์มออกลูกได้ตลอดนะครับ เสริมด้วยแอมโกอะมิโนโปรตีนของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้แน่นอนผลผลผลิตของท่านดีแน่นอนครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม